อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว YouTube นะครับ อ่าวันนี้ผมก็มาเสนอวงจรอีกหนึ่งวงจรนะครับ ที่ว่าดึงดึงปลาได้ดีพอสมควรนะครับ ก็มีความแรงพอสมควรเป็นแกนสามแอมป์ครับ พันสูตรเดียวกับแกนสามแอมป์สยามนีออนนะครับ สูตรเดียวกันนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ยี่สิบห้า สิบเก้าครับ ร้อยสิบ หรือจะขดออกจะพันให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ตายตัว แต่ผมใช้อยู่แค่ร้อยสิบนี่ก็เหลือละ ดึง เท่านี้ก็ดึงง่ายท้องแล้ว สีขาออกเป็นไมล่าสองไมโครนะครับ รหัสสองศูนย์ห้า ถ้าหาไม่ได้ก็คือใช้รหัสหนึ่งศูนย์ห้าขนาดสองตัวนะครับ สองเค โวลต์นะครับ สองเค โวลต์ ถ้าหา สองเค ไม่ได้ให้ใช้ หกร้อยสามสิบ หกร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ใส่แค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปใส่ไดโอดหรืออะไร ใส่แค่นี้ก็พอละ ดึง ตรงนี้เป็น วี อาร์ นะครับ volume volume ที่ใส่ในเครื่องเสียงนะครับ สิบ เค ชั้นเดียว สิบ เค ชั้นเดียวจะมีอยู่สามขา จำสองขาติดกัน จำสองขาติดกัน นะ แล้วจะเหลืออยู่ขานึง ก็มาต่อกับขา B นะ เนี่ย จากคดทิก คดทิกนี่ ทีหนึ่งนะครับ คดทิก ยี่สิบห้ารอบเบอร์ยี่สิบสามนะครับ <coughs> ก็ เอามาเข้า R สองจุดสอง เค ครึ่งวัตต์พอครับ เดี๋ยวผมลืมเขียน นะ หนึ่งทับสองวัตต์ เฉพาะตัวนี้นะครับ อ้าว ผมเขียนไว้นี่แล้วนี่ว่าเนี่ย ศูนย์จุดห้า วัตต์ ครึ่งวัตต์พอ R สองจุด R สองจุดสอง เค นะครับ ครึ่งวัตต์นะครับ อย่าไปใส่ห้าวัตต์นะ มันใหญ่เกิน ใช้เล็กๆพอ ไฟบวกก็เนี่ยครับ คดทิกก็ คดไฟเข้าจะมารวมกัน แล้วก็ใช้ไฟบวกจ่ายไป ใส่ คาปา C สองพันสองร้อย ไมโคร สามสิบห้า โวลต์นะครับ ขั้วบวก ผมเขียนไว้แล้วนะครับ ขั้วบวกใส่ไฟบวกนะครับ ขั้วลบมาไฟลบ เอ้า ผมเขียนไว้ผิดนี่วะเนี่ย เดี๋ยว โทษที ตาลาย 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 อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่ใช้ ไม่ใช้นะตรงนี้ ไม่เกี่ยว <coughs> เขียนผิด รีบไปหน่อย ก็สังเกตดูมันจะมี ตัวแรกเห็นไหมตัวแรกนี่จะเป็นไดเป็นได เป็นไดอยู่สองตัวนะครับ อันนี้วงจรนี้เขาเรียกถ้าเวียดนามเขาจะเรียกว่าหนึ่ง ที อาร์ สี่ หนึ่งนะครับ ที อาร์ สี่ ก็คือไดหนึ่งขับสี่ ไดหนึ่งขับสี่ แต่ทำเป็นสองชุด นะครับ ทำเป็นสองชุด กำลังขับมันจะแรง มันจะแรงขึ้น
หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด
ก็ ใครสนใจก็ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับก็ใช้ดีพอสมควร ใช้อลูมิเนียมมาพับฉากก็ได้ครับแผ่นอลูมิเนียมหนาๆสักสามมิลสามจุดห้าเงี้ย พับฉากแล้วก็วางหม้อแปลงแล้วก็ยึด ที อาร์ เข้าไป ถ้ากลัวร้อนก็พัดลม พัดลมใส่สักตัวนะครับ แต่เวียดนามจะใส่พัดลมหมดเลยเวียดนามส่วนใหญ่จะใส่พัดลม
กูเป้า
ถึงมันจะไม่ร้อนมากแต่เขาก็ใส่กันเพราะคนคนเวียดนามที่ทำมาก็ใส่พัดลมนะครับ แล้วก็ ถือว่าใช้ดีพอพอสมควร
หัวหน้าเมาอีกแล้วสิ
เอาไว้
สั่งรวมอีกแล้ว
เอาไว้ช็อตปลาได้หลายชนิดนะครับ
หัวสองหัวแปด
ถ้าทำดีๆก็ปลานิลก็อยู่นะครับตัวนี้ แต่แบตแบตต้องถึงด้วยนะครับแบตต้องถึง
แปด
แบตไม่ถึงก็ไม่อยู่
แดงเหลือสองเดียว
ตัวนี้จะทำง่ายอะไรน้อยคือใช้
เกียร์กิน
อาร์ ตัวหนึ่งใช้ วี อาร์ ตัวหนึ่ง นะครับ ทำง่ายมาก ที อาร์ ใช้เจ็ดหนึ่งแปดตัวสิบสามบาทห้าสิบไม่ต้องไปใช้หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดหรอกแพง สเปคพอๆกันครับไม่ไม่ต้องไปใช้อะไรแพงมากทำหม้อน็อกจะไปใช้ของแพง ไม่คุ้ม ถ้าทำเล่นเองเนี่ย เนี่ยเท่านี้พอครับ รวมๆแล้ว ที อาร์ สิบตัว หม้อสามแอมป์ วี อาร์ เนี่ย ใช้ปรับไฟและความถี่ไปในตัวนะครับ คือติดติดไว้หน้ากล้องเลย เวลาเราทำเอา วี อาร์ ติดไว้หน้ากล้องเลย ใช้ปรับไฟได้ไฟอ่อนไฟแรงตัวเนี้ยเร่งที่ตัวนี้เลยหมุนเอาได้เลย ความทงความถี่อะไรเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามที่เราหมุนเลย ไฟ แรงดันไฟและความถี่จะเปลี่ยน แค่เราหมุน วี อาร์ เนี่ยหมุนปรับ ทำง่ายครับแล้วใช้ดีดึงปลาดีปลาช่อนนี่ดึงขึ้นผิวน้ำแล้วเปิดเงือกเลย ปลาลงปลาไหลดี ปลานิลถามว่าได้ไหมก็ได้นะ ก็เวียดนามก็ใช้ช็อตปลานิลกัน ใช้ตะแกรงนะครับใช้ตะแกรงจะดึงดีมากถ้าใช้ง่าม ถ้าใช้ง่ามช็อต อ่า บางคน ตายน้ำตื้นที่ง่ามนะครับง่ามเนี่ย ถ้าทำเป็นง่ามช็อตให้ใช้เหล็กกันล้มทำใช่ไหมครับ หรือไม่ก็เป็นลวดเชื่อมทองเหลืองเส้นใหญ่ ก็ ทาง ทางให้มันกว้างๆครับวัดจากปลายอีกด้านหนึ่งให้ถึงปลายอีกด้านหนึ่งเจ็ดสิบเซนอย่างน้อย อย่าไปทำแคบนะครับทำแคบ ไฟมันหักล้างกันก่อนแล้วปลาจะไม่ค่อยอยู่ ถ้าทำกว้าง ปลายด้านนี้ห่างจากกับด้านนี้ห่างกันเนี่ยวัด วัดมาแล้วได้เจ็ดสิบเซนปลาจะอยู่ดี อันนี้ก็เอามาอยากให้แบบ ลองเอาไปทำเล่นกันดูสูตรนี้ผมก็เคยทำใช้และก็ใช้ได้ดี ดีพอสมควร ถึงดีมาก ปลาช่อนนี่ดึงดึงขึ้นเลยแต่ก็มีบางลูกที่ผมเคยทำแต่เป็นสเปคเล็กกว่านี้เป็นสองแอมป์ ปลาช่อนไม่ขึ้นครับ ตายอยู่ใต้น้ำเลย ซีดทันทีกระดงกระดูกขาดหมด ก็มีวงจร ซี ที นะครับ ซี ที เวียดนาม อันนั้นมันแรงเกิน ช็อตกบนี่กบไม่โผล่เลยนะกบตายเลย ช็อตวันนี้วันรุ่งขึ้นไปดูได้เลยอืด ผมงมหาไม่เจอตัวนั้นนะลองช็อตดู ตายคาที่ มันแรงจริง แล้วก็กินแบตมาก วงจร ซี ที แต่ตัวนี้มันจะไม่ค่อยกิน และใช้งานได้ดีด้วย ทำง่ายใช้งานได้ดี สวิตช์หลายๆคนถามว่าสวิตช์ใส่ตรงไหนต่อจากขา วี อาร์ มาเข้าขา B นี่ก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน ก็ใช้งานได้เหมือนกันหรือจะต่อที่ไฟบวกก็ได้ ต่อที่ไฟบวกนี่ก็ใช้รีเลย์ตัดต่อเอาแต่ ใส่ไฟบวกนี่มันเปลืองรีเลย์แกก็มาใส่นี่จะไม่เปลือง ก็คือเอา สายสวิตช์จะมีสองเส้นใช่ไหมครับก็ต่อที่ วี อาร์ เส้นหนึ่งต่อขา B เส้นหนึ่ง ก็มาเข้าตัวสวิตช์ กด ปึ๊บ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 มันก็ทำงานละ มันไม่มีอะไร ไดตัวแรกเนี่ยเป็น ที อาร์ ตัวแรกนี่เป็นไดเป็นได ขับมานะขับมา ใช้กระแสขา E มาขับขา B ชุดขับกำลัง นะครับ <coughs> ชุดขับกำลังก็จะขับออก ที่ขา C ขับออกที่ขา C ใช่ไหมครับขา C ขา C ขา collector ครับวิ่งมานี้เข้าขดลวดหม้อแปลง ขดไฟเข้า ก็เกิดการเหนี่ยวนำเกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็ขับออกมาด้านนี้นะครับ ด้านนี้เอาไปใช้งานทำปลั๊กหรือทำอะไรก็ได้เอาไปใช้งานช็อตปลาได้ ก็เดี๋ยวผม ถือค้างไว้นิ่งๆแล้วก็ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไปทำกันนะครับ ทำเล่นสนุกสนุกได้ทำขายก็ดี เป็นอาชีพเสริมนะครับ แบ่งปันกันไป ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะครับ ผมก็จะ เอาวงจรที่เคยทำทำมาเอามาลงไว้ให้ เพื่อนๆสมาชิกได้เอาไปทำเล่นกันนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำแล้ว